เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่า สมัยที่สยามเรืองอำนาจ กระทั่งขยายอิทธิพลไปสู่ล้านช้างและเมืองเขมร สยามใช้การปกครองแบบไหนกับทั้งสองเมือง ทำไมทั้งสองเมืองนี้ไม่ใช่อาณานิคมของสยาม ย้อนกลับไปในยุคที่อาณาจักรสยามเรืองอำนาจ แน่นอนว่าก็ต้องมีบางประเทศที่เสื่อมอำนาจ ในยุคสมัยปลายกรุงศรีอยุธยาและต้นรัตนโกสินทร์ อาณาจักรสยามมีอำนาจเหนือลาวและกัมพูชา ก่อนที่ไทยจะสูญเสียอำนาจให้แก่ฝรั่งเศสในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า และต้องบอกก่อนเลยว่า สยามมีอำนาจเหนือลาวและกัมพูชาก็จริง แต่สยามนั้นใช้ระบบรัฐบรรณาการ หรือเมืองประเทศราช ซึ่งเป็นรูปแบบของการควบคุมดินแดนที่ต่างกันสุดๆ กับการยึดครองโดยตรงแบบอาณานิคมของตะวันตก ทั้งในแง่ของอำนาจการปกครองและผลกระทบต่อดินแดนที่ถูกควบคุม ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆ ระบบบรรณาการที่สยามใช้กับระบบอาณานิคมที่ฝรั่งเศสใช้นั้น สยามควบคุมทางอ้อม ส่วนฝรั่งเศสนั้นควบคุมโดยตรง เจ้าเมืองท้องถิ่น สยามให้การปกครองได้เอง แต่ต้องขึ้นตรงต่อสยาม ส่วนระบบอาณานิคมนั้น เจ้าเมืองถูกปลดและแทนที่ด้วยข้าหลวงของเจ้าอาณานิคม สยามอนุญาตให้ใช้กฎหมายดั้งเดิมของตน แต่ระบบอาณานิคมนั้นต้องใช้กฎหมายของประเทศแม่ ระบบเศรษฐกิจแบบสยามนั้นให้ส่งเครื่องบรรณาการ แต่ก็ยังสามารถค้าขายเองได้ ส่วนแบบอาณานิคมถูกควบคุมเศรษฐกิจทั้งหมด และอิทธิพลทางวัฒนธรรม สยามยังคงไว้ซึ่งวัฒนธรรมดั้งเดิม ส่วนระบบอาณานิคมนั้นถูกเปลี่ยนแปลงโดยอาณานิคม แล้วสยามมายึดลาวตอนไหน คงต้องย้อนกลับไปในช่วงปลายอยุธยา ในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เริ่มมีอิทธิพลเหนืออาณาจักรล้านช้าง ในปี หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด อาณาจักรล้านช้างแตกออกเป็นเวียงจันทร์และหลวงพระบาง ต่อมาปี หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม ล้านช้างจำปาสักก็แยกตัวออกมา ทำให้ลาวในสมัยนั้นประกอบไปด้วย ล้านช้างหลวงพระบาง ล้านช้างเวียงจันทร์ และล้านช้างจำปาสัก มันก็เลยส่งผลทำให้ลาวอ่อนแอลง แล้วสยามก็เริ่มมีอำนาจเหนือดินแดนเหล่านี้ ในสมัยกรุงธนบุรีของพระเจ้าตากสิน ทรงทำสงครามปราบปรามเวียงจันทร์และหลวงพระบาง ล้านช้างเวียงจันทร์ก็เริ่มส่งบรรณาการให้แก่สยาม ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น รัชกาลที่หนึ่ง ส่งกองทัพไปควบคุมลาวเป็นระยะ ในสมัยรัชกาลที่สอง สยามแต่งตั้งเจ้าเมืองลาวที่จงรักภักดีต่อสยาม ส่วนในสมัยของรัชกาลที่สามถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญพอในปี หนึ่งแปดสองเจ็ด เกิดกบฏเจ้าอนุวงศ์ โดยเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทน์นั้นพยายามกู้เอกราชจากสยาม สยามก็เลยตอบโต้ด้วยการตีเมืองเวียงจันทน์จนพินาศและกวาดต้อนประชากรลาวจำนวนมากมาตั้งถิ่นฐานในภาคอีสานของไทย ซึ่งช่วงนี้นี่แหละที่มีชาวลาวกระจัดกระจายกันอยู่ทั่วภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคเหนือ แต่ก็จะมากสุดในภาคอีสาน จนทำให้เมืองเวียงจันทน์ในสมัยนั้นเป็นเมืองร้างอยู่ภายใต้การปกครองของสยามอย่างสมบูรณ์ และแล้วในปี หนึ่งแปดเก้าสาม เกิดการสูญเสียลาวให้ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสกดดันไทยอย่างหนักผ่านวิกฤตการณ์ปากน้ำเจ้าพระยา เป็นจุดแตกหักของความตึงเครียดในวิกฤตการณ์รศหนึ่งหนึ่งสอง เมื่อเรือรบของฝรั่งเศสแล่นผ่าเข้าไปในปากน้ำเจ้าพระยาทั้งสามลำ ถูกโจมตีโดยป้อมปืนของสยามและเรือปืน แต่ผลของการรบฝรั่งเศสสามารถดำเนินการปิดล้อมกรุงเทพ สุดท้ายเหตุการณ์ลศหนึ่งหนึ่งสอง สิ้นสุดด้วยการลงนามในหนังสือสัญญาเมื่อวันที่สามตุลาคมปี หนึ่งแปดเก้าสาม รัฐบาลสยามในสมัยของรัชกาลที่ห้ายอมสละกรรมสิทธิ์เหนือดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงทั้งหมด นั่นก็คือพื้นที่ของประเทศลาวในปัจจุบัน ซึ่งก็ถือว่าอำนาจในสยามในพื้นแผ่นดินลาวก็ได้สิ้นสุดลง สยามยึดกัมพูชาตอนไหน สยามเริ่มมีอำนาจเหนือกัมพูชามาตั้งแต่ในสมัยอยุธยา โดยเฉพาะในรัชสมัยของ
สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ
พระมหากษัตริย์องค์ที่แปดแห่งกรุงศรีอยุธยา มีการส่งกองทัพไปโจมตีกัมพูชาหลายครั้ง จากนั้นกัมพูชาได้ส่งเครื่องบรรณาการให้แก่สยาม แสดงถึงสถานะรัฐบรรณาการ และในช่วงที่สยามมีอิทธิพลมากที่สุดก็อยู่ในยุคสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช มีการส่งกองทัพไปแทรกแซงการเมืองกัมพูชา แต่สยามก็ไม่ได้ยึดครองโดยตรง ยังคงปล่อยให้กัมพูชาปกครองตนเอง แต่อยู่ภายใต้อุปถัมภ์ของสยาม ตัดภาพมาในช่วงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง สยามเข้าแทรกแซงการเมืองของกัมพูชาโดยตลอดตั้งแต่การแต่งตั้งกษัตริย์กัมพูชาที่ภักดีต่อสยาม เพราะตอนนั้นต้องแข่งขันกับอิทธิพลของเวียดนามที่พยายามเข้ามาแทรกแซงกัมพูชาเหมือนกัน และในช่วงนั้นเองก็มีประเพณีหนึ่งเกิดขึ้น นั่นก็คือการชุบเลี้ยงดูองค์รัชทายาทเขมรเป็นพระราชบุตรบุญธรรมในฐานะลูกเจ้าเมืองของประเทศราช เพื่อไม่ให้เขมรเกิดความกระด่างกระเดื่องต่อสยาม โดยประเพณีนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สี่รวมเวลากว่า เจ็ดสิบสาม ปี ซึ่งในช่วงระหว่างนี้ทำให้วัฒนธรรมของไทยเริ่มถ่ายทอดไปยังเขมรมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะทางพระราชสำนัก ในสมัยรัชกาลที่สามไทยและเวียดนามทำสงครามกันอยู่หลายครั้งเพื่อแย่งชิงอำนาจเหนือกัมพูชาซึ่งสงครามที่ใหญ่ที่สุดนั่นก็คือสงครามอันนำสยามและผลลัพธ์นั้นก็คือสยามประสบความสำเร็จในการฟื้นอิทธิพลเหนือกัมพูชา สยามก็ได้แต่งตั้งพระนโรดมเป็นกษัตริย์ของเขมร แต่ต่อมาก็ดูเหมือนว่าเขมรจะเกิดความคับแค้นใจ ในปี หนึ่งแปดหกสาม พระบาทสมเด็จพระนโรดมลงนามในสนธิสัญญากับฝรั่งเศสนั่นก็คือการขอความช่วยเหลือจากฝรั่งเศสขอให้กัมพูชากลายเป็นรัฐในอารักขาของฝรั่งเศสเพื่อให้ฝรั่งเศสเข้ามาปกป้องโดยสยามก็ได้พยายามรักษาอำนาจเหนือกัมพูชาแต่ก็ถูกกดดันจากฝรั่งเศสจนท้ายที่สุดเมื่อปี หนึ่งแปดหกเจ็ด ไทยก็ต้องยอมรับอารักขาของฝรั่งเศสเหนือกัมพูชาเพื่อแลกกับการที่ฝรั่งเศสรองรับอำนาจของไทยเหนือพื้นที่บางส่วนของลาวจนทำให้อำนาจของสยามบนพื้นที่กัมพูชาสิ้นสุดลงในที่สุด แหม่คลิปนี้น่าจะตอบข้อสงสัยของเพื่อนๆได้พอสมควรอย่าลืมกดแชร์คลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้ส่งต่อให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้กันด้วยนะขอบคุณทุกคนที่ได้เสียสละเวลาเข้ามาดูคลิปนี้ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดไว้เสมอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด Super Thanks เป็นกำลังใจที่ดีให้แอดสุดๆและเรามาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ